สวัสดีค่ะ เจอกันกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการใส่เครื่องหมายโดยใช้คำว่า มากกว่า น้อยกว่า ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูเครื่องหมายมากกว่ากันก่อนนะคะ เด็กๆมาดูสิคะ ระหว่างดินสอ กับยางลบ เด็กๆคิดว่าอะไรมากกว่ากัน เด็กๆอย่าเพิ่งรีบตอบ หากไม่แน่ใจให้เด็กๆลองนับดินสอกับยางลบด้วยปากเปล่าอีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างคะ สรุปว่าดินสอกับยางลบ อะไรมากกว่ากันคะ เยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ ดินสอมากกว่ายางลบ มาดูรูปต่อไปเลย รูปที่เด็กๆกำลังดูอยู่ คือรูปอะไรกับอะไรคะ เก่งมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราลองมาช่วยคุณครูหาคำตอบกันสิคะ ว่าส้มกับแอปเปิ้ลอะไรมากกว่ากัน ถูกต้องค่ะ ส้มมากกว่าแอปเปิ้ล ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า เด็กๆมาดูการใช้เครื่องหมายของคำว่าน้อยกว่า เราไปดูรูปกันเลยค่ะ รูปภาพสองรูปภาพที่เด็กๆกำลังดูอยู่ เด็กๆคิดว่าสุนัขกับแมว สัตว์ชนิดไหนน้อยกว่ากัน เก่งค่ะ แมวน้อยกว่าสุนัข ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ บอกคุณครูกันได้ไหมเอ่ย ว่าภาพที่เห็นอะโวคาโดมีจำนวนเท่าไหร่ ใช่ค่ะอะโวคาโด3ผล และกล้วยจำนวนเท่าไหร่นะ ถูกต้องค่ะ 6 ผล เด็กๆ ก็สามารถตอบคุณครูกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าผลไม้ชนิดไหนน้อยกว่ากัน ใช่ค่ะอะโวคาโดน้อยกว่ากล้วย เป็นยังไงบ้างนะ สนุกไปกับการเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ากันไหม เด็กๆสามารถนำสิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้ ไปใช้กับการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กๆได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะ บ๊ายบาย